สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องรีวิว SHFiguarts Dragon Ball Super จาก Dragon Ball Super นั่นเองนะฮะ ก็เป็น SHFiguarts Vegito Blue หรือ God นั่นเองนะ โอเค ก็มาพร้อมกับกล่องน้ำตาลหุ้มนะจ๊ะ อ่ะ แกะมันออกมา ฟับ นั่น อ่ะ โยนอ่ะ อ่ะ นี่ฮะ หน้ากล่องทำออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะสำหรับ เอ่อ ตัว เวจิโต้ตัวนี้นะฮะ นี่นะ ตรงนี้ก็เขียนว่า เวจิโต้นะครับ ด้านข้างนะ ด้านหลังก็เป็น screenshot ของ figure นะครับ แล้วก็ เอ่อ ท่า pose แล้วก็อุปกรณ์ของแถมภายในกล่อง แล้วก็เอามาบวกกับชามัดซะ <laughs> นะครับ โอเค มาดูของข้างในกันเลยนะฮะ เดี๋ยวผมหยิบคู่มือให้ดูก่อน อ่ะ นี่ นะฮะ คู่มือของเวจิโต้นะ อันดูอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนหน้านะครับ นี่นะ อันนี้มือที่แถมมาภายในกล่องนะครับ อันนี้ในส่วนของ Effect Part พลังขึ้นเต่า แล้วก็ไอตัวที่เป็นหอกทิ่มนะ มันก็มีเหมือนกับเวอร์ชั่นเก่า แต่ว่ามันจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยก็ตรงนี้ นี่นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยนะฮะ โอเค อุปกรณ์ของแถมภายในกล่องมีมาให้เยอะมากๆนะครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ที่บอกเมื่อกี้นะฮะ ที่เป็นแบบ เอ่อ แนวตรงอะ แกนพลังแนวตรงอะ ผมก็เรียกไม่เป็น <laughs> ผมจำชื่อมัน ผมไม่รู้ชื่อท่าไม้ตายอันเนี้ย ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะฮะ ในส่วนของอุปกรณ์ของแถมภายในกล่องนี้นะฮะ มีหน้ามาทั้งหมดสามหน้านะครับ ที่ตัวก็เป็นสีนะ แล้วก็เอฟเฟกต์ที่เสียบกับอันนี้นะครับ ในส่วนของรายละเอียด Body Figure Vegito Blue สองจุดศูนย์ นะครับ ตบอดทำออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะ สำหรับตัวนี้นะฮะ ก็จุดเด่นของตัวนี้ก็เป็น body ใหม่แล้วก็ลงสีนะครับ หัวก็เป็น Super Saiyan Blue ซึ่งไม่มีหัวปกติสีดำแถมมาให้ ซึ่งในการ์ตูนเนี่ยอนิเมะมันจะมีหัวดำมาก่อนจะกลายเป็น Blue ซึ่งไม่รู้สิ อาจจะแบบเขาคงคิดว่าเออแถมเอ่อเอฟเฟกต์มาให้เยอะแล้ว ก็เลยตัดหัวปกติออก <laughs> แล้วก็เอ่อเพิ่มหน้าเข้าไปให้แทนมั้งนะ โอเค มาดู รายละเอียดกันเลยนะครับ เดี๋ยวปรับโฟกัสแบบโอเคฮะ นี่นะ ช่วง ผมของเขาก็เป็นสีฟ้า มีรายละเอียดตรง ปลายผมด้วย นะครับ นี่นะ สวยงามมากนะครับ แล้วก็ ชอบอีกอย่างหนึ่งคือการ ทำหน้าของ Dragon Ball เนี่ยทำมาได้ดีมาก ตรงนี้ก็เป็นโปโตล่านะครับ นี่นะ อ่า นี่ฮะ ในส่วนของชุดก็เป็น เอ่อ น้ำเงินโทนส้มตัดส้มเหมือนเดิม นะครับ อ่า ตรงนี้ก็มีรายละเอียดของกล้ามของเวจิโต้ สวยงามมาก แล้วก็ในส่วนของชุดเนี่ยก็ยังมีเป็นแบบยับยับหน่อย นะฮะ ที่คาด นะ ก็เอ่อมันก็ไม่ fix มาก ขยับได้เล็กน้อยนะครับ ในส่วนของตัว คาดนะครับ ด้านหลังก็ เป็น ยับยับแบบนี้ทั้งตัว นะครับ รายละเอียดสวยงามมากนะ แล้วก็ถุงมือเนี่ย ก็ไม่ใช่ สีขาวแบบโล้นอ่ะ ก็ยังออกเทาๆนิดๆนะครับ นี่นะ ช่วงถุงมือของ เวจิโต้ทั้งสองข้างเลย ในส่วนของจุดขยับ body SHFiguarts Vegito Blue สองจุดศูนย์ Ver นะครับ โอเค หัวนะฮะ ไปข้างหลังได้ นะฮะ ก้มได้ นะครับผม ซ้าย ขวา หมุนได้ สามร้อยหกสิบ เลยนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ปรับ ระดับได้นะ ช่วง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วง เกาะตรงนี้นะฮะ ไบเซปหมุนได้นะ แล้วก็เข้าได้ นี่ นะ มือหมุนได้ สามร้อยหกสิบ ครับ เข้าออกได้นะฮะ แล้วก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ กลางได้นะ ทั้งสองฝั่งก็เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยว ลำตัว ก้มได้ นี่ ได้ประมาณเนี้ย เดี๋ยวผมลองฝืนมาดิ ได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะ ไปข้างหลังได้ ซ้าย ขวา ฮะ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ นะครับ เอ่อ ขาหมุนได้ สามร้อยหกสิบ เข้าได้นะฮะ นี่ นะ อ่า นี่นะฮะ เท้านะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงได้ ปลายเท้า ต้อง ต้องค่อยๆเล่น เอ่อ เท้า ปลายเท้าขยับได้นะ นี่ นะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ สำหรับ เอ่อ articulation ของ Vegito ครับผม ก็จะมีหน้ามาให้เปลี่ยนทั้งหมด สาม อารมณ์ด้วยกันเลยนะฮะสำหรับ เอ่อ เวจิโต้บลูนะ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูไป เอ่อ ทีละหน้านะครับ โอเค เดี๋ยว ในส่วนของการเปลี่ยน part เสริมตรงช่วงใบหน้านะครับ ก็ ดึงตรงนี้เข้ามาเลยนะ แล้วก็ มันจะเป็น เอ่อ ที่เสียบแบบนี้นะฮะ ก็ติดเขาเข้าไปตรงรูตรงนี้ นี่ รูตรงนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยว นี่นะ แล้วก็ ส่วน ช่วง เอ่อ ปลายผมบนเนี่ย ก็ดึงตรงนี้ออกมา นี่นะ นี่แล้วก็ติด ตรงนี้ เข้าไป เดี๋ยว แป๊บ โอเค อุ้ย แป๊บนึงนะครับ นี่ นี่นะ โอเค นี่ฮะ ก็จะได้หน้าใหม่ของ เอ่อ ซูเปอร์ไซย่าเวจิโต้ แล้วนะฮะ ก็ถ้าเกิดจะเปลี่ยนหน้าก็ทำ แบบเดิมเลย ทั้งหมดทั้งสองหน้านี้นะ Effect Part ของ เวจิโต้ นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวมา เริ่มทำกันเลยนะ ก็จะเป็น เอ่อ อันนี้จะเป็น Effect Clear นะฮะ ทำออกมาได้สวยงามมาก นะ ก็จะเป็นคลื่นๆแบบนี้เลย นะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนกัน นี่ นะ แล้วก็อันนี้ สวยงามมาก นะฮะ ที่เป็นแฉกๆพลังของเขา นะครับ โอเค นี่นะ โอเคครับ ก็ ขั้นตอนการ เอ่อ ประกอบเอฟเฟกต์เนี่ย ก็ไม่ยาก แต่ก็ระวังช่วง เอ่อ แกนตรงนี้หักนะครับ แค่นั้นเอง นะ โอเค ก็ หาช่องใส่รูเข้าไป เรียบร้อย นะครับ ส่วนตรงนี้นะ ก็ จะมีเดี๋ยวผมหาก่อน อันไหนวะ โอเค อันนี้นะฮะ นี่จะมีที่เสียบเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะมีที่เสียบ รู นะ ก็เสียบเขาเข้าไป เดี๋ยว โอเค นี่ฮะ จากนั้นก็ เอา มืออันนี้มาใส่ เข้าไปตรงนี้ นะฮะ นี่มันจะได้ feel แบบนี้ แล้วก็ เดี๋ยวนะ โอ้ ขอโทษครับ ใส่ผิด นะ กลับด้านตรงนี้ อ่ะ ใส่เข้าไปมือ นะครับ นี่จะได้อย่างนี้ แล้วตรงนี้จะมี ที่เสียบ มันจะเป็น ตัวติดกับ ตรงนี้นะครับ ก็ ค่อยๆใส่เขา อืม โอเค นี่ฮะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเอฟเฟกต์ ของเวจิโต้ รู้สึกว่ามันจะยาวไหม ไม่เหมือนอันแรกเนาะ ผมไม่ได้เล่นตัวเก่านานแล้วฮะ นี่ก็ระวังช่วงตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ช่วง ตัวเอฟเฟกต์ของเขา ทำออกมาได้อลังการดีนะ นี่ แล้วเราก็ <coughs> เปลี่ยน มือปกติก็คือเอาเสียบเข้าเข้าไปบอจอยเดี๋ยว ปรับมุมกล้องแป๊บนะ โอเคครัชก็ เปลี่ยนมือนะ นี่ ก็ดึงออกมา อึ๊บ ก็จะเป็นบอจอยปกติเลยนะครับ ก็ใส่เขาเข้าไป โอ้เดี๋ยว ค่อยๆนะ กัน บอจอยหัก นะครับ โอเคโห มันไม่อยู่นะเนี่ย มัน <laughs> น้ำหนักมัน นี่ฮะ อ่า อู้สวยมาก นะครับสำหรับเอฟเฟกต์อันนี้ นะ ทำออกมาได้ใหญ่โคตร นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู part มืออย่างอื่นกัน ทางขึ้นเต่านะฮะ ตรงนี้ก็จะมี เอ่อที่เสียบจะเป็นที่เสียบสำหรับมือ ข้างนี้เลยนะทำมาให้ดีนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยดราก้อนบอลเนี่ยไม่เคยมีอะไรแบบนี้นะ แบบมีเอฟเฟกต์แล้วก็มีที่ติดมือแบบนี้มาให้ นะครับ ก็ตรงนี้มันก็สามารถเอ่อดัดได้นี่เอ่อเรียกว่าไงขยับได้นะ ก็ระวังหักด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนตรง เอฟเฟกต์ก็เป็นเอฟเฟกต์ clear ใสนะครับ สวยงามมาก ซึ่งถ้าผมว่า ถ้าเกิดไม่ให้แบบ clear ใสมามันก็จะแปลกๆนะ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ เอฟเฟกต์สายฟ้าเนี่ย ก็ทำออกมาได้ดีเลยเป็นพลาสติกนะครับ อ่า นี่ในส่วนของวัสดุนะฮะ นี่นะทำออกมาได้สวยงามมาก ช่วงปลายเองก็เป็นในส่วนของพลาสติกเช่นกันนะครับ นะทำออกมาได้ดีมากนะครับ โอเคมาเริ่มใส่กันเลย นี่นะฮะ ก็ติดเขาเข้าไป แบบนี้เดี๋ยวโอเค ค่อยๆ อย่าไปดันมันแรงนะครับ ก็จะได้มือแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปติดที่ตัวเวจิโต้กัน การเปลี่ยนมือนะฮะ ก็เหมือนเดิมเลยนะ ดึงออกมานะครับ อืม นี่นะ ก็ติดเข้าไป ค่อยใส่เขาเข้าไปนะ โอเค นี่ ก็โอเค มันหลุดออกมาก็ติดตัวพลังขึ้นเต่าเข้าไปใหม่ นี่ นะฮะ โอเค ก็จะ <coughs> ได้พลังขึ้นเต่าแล้วนะฮะ นี่ เดี๋ยว โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัว เอฟเฟกต์ของโกคู เอ้ย เวจิโต้ นะฮะ ทำออกมาได้สวยเลยนะฮะ นี่ ก็เวลาเปลี่ยนก็อย่างที่ผมบอกอะระวังไอ้ช่วงที่ติดช่วงมือด้วย เพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะครับ กันไว้ก่อน กันหักเนาะ โอเคก็ แล้วก็ในส่วนของพวกมือที่มาให้ภายในกล่องเนี่ย มันก็ เอ่อ เหมือนเหมือนกันนะ วิธีการเปลี่ยนมืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ถ้าจะเปลี่ยนคุณก็ทำเหมือนกันสเต็ปเดิมเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมือที่อยากจะใส่เข้าไปนะครับ ไม่ยากอะไรเนาะ โอเค โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ฝากเพื่อนนะครับ กด subscribe ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ